อ่านหน้ามาพ่อถ่ายรูปให้มา เฮ้ย
มาไป
โอ้โหไหนวะ
โอ้ยกลัว
อ่าเดิน
กลัว
วัวก็เดินขอบขอบ วัวก็เดินขอบขอบ วัวก็เดินขอบขอบจับด้วย
บางหลานข่อยขา
ไม่ต้องมองข้างล่าง
ขาแข็งไปบ่ได้
ระวังกล้องตกนะ
ถ่ายวันนั้นไปเรียนล้อดอกกูเลยเงินไหล
ตรงนี้ก่อน
สำหรับนักท่องเที่ยวท่านใดนะคะที่นำอาหารและเครื่องดื่มขึ้นมาด้วยนะคะ ขอความกรุณานำมาฝากไว้ที่โต๊ะกองอำนวยการก่อนนะคะ เราไม่อนุญาตให้นำอาหารและเครื่องดื่มทุกชนิดเข้าบริเวณสกายวอล์คค่ะ
ได้พระพอ
เอาเดินไป
มันอยู่ตรงนี้ก็ได้
อันนั้นเป็นบ้านหมู่บ้าน หมู่บ้านลาว
หนูถ่ายรูปพี่หน่อย
อืมเชื่อ
ใครไม่เห็นแม่น้ำ
ตรงเนี้ย
โอเค
ที่ภาคเลยแล้วก็ไปที่ภาคใหญ่
โอเคโอเค
ฮะ
ว่าเดี๋ยวพ่อถ่าย
กล่องเงินสดสวยเลยเนาะ กล่องเงินผ่อนนี่แหละ
เอากล่องเงินผ่อนเก็บก่อน
เสียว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  ถ่ายคลิปให้แม่
ไม่ถ่าย
ดูหน้าไม่ชัดมากกว่านั้นมันเสียวอ่ะ
โอ้ยอย่างสูงครับทุกคน
ที่สกายวอล์กสกายวอล์ก
อืมนี่เราอยู่ที่สกายวอล์กนะครับ
ที่แม่น้ำโขง นี่ใหญ่
ฝั่งนั้นเป็นแม่น้ำโขงอันนี้เป็นแม่น้ำเลย นะครับ
โอเคได้แล้ว
ต่อ
เสียวเสียวเสียว เสียวเสียวสันหลัง
เดี๋ยวเราก็จะไปขึ้นรถ รถ เราก็จะไปขึ้นรถโดยสารนะครับ
เราถ่ายตรงนี้อีกรอบ
โอเค เดี๋ยวเราก็จะไปถอดรองเท้าก่อนนะ ทุกคน เดี๋ยวถอดรองเท้าก่อน โอเคตอนนี้ผมก็ถอดรองเท้าแล้วนะ เราก็คืนรองเท้าก่อนโอเค เราจะไปขึ้นรถ กัน
เดินทางต่อจากพิษณุโลก
โอเค
อันนี้คืออะไรวะแม่น้ำโขง
มีของริเวอร์ ไปเราจะไป เราจะรอรถสองแถวโอเค รถมาละ เราจะทำการขึ้นนะนะ
ต้นหมากบง
เดี๋ยวผมจะตัดฉากนี้ไปนะครับเพราะว่า เดี๋ยวถ้า ถ้าถึงแล้วเดี๋ยวผมบอกนะครับ นี่ผมก็ลงมาจากรถสองแถวนะตอนนี้เราก็ลงจากเขา เขานะครับ มันภูเขานะครับบนเขา
ยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกท่านที่เดินทางมายังแหล่งท่องเที่ยวสกายวอล์คเขาใหญ่ภูเขา
แต่คลิปนี้ผมก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ